เราแบบ ค่อยๆเดินตัดไปทีละตัวดีกว่า
ไม่
ทำไมแผน
ไปลุมอ่ะ
เราต้องหลักการเล่นเนี่ย
เขาสูงจังวะ
3 รุม 1อ่ะเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
เราไม่ได้มาเล่น เราไม่ได้มาเล่นแบบอะไรเรามาโยนเกมเฉยๆไม่มีอะไร
โอ้ยเชด
โยนเกมโยนเกม
ไปได้คลิปแล้วอ่ะหนูน้อย เอา
อะไรนะ
เอาคิริมามาคิริมามาคิริมา
มาแล้วอ่ะ เโคเอาตัวไหนอยากเล่นตัวนี้วะ
เอาหมอไปไหมสักหน่อยไหมเอาหมอไป
โอ้ยโอ้โหให้เล่นหมอเลยอะ โหดร้ายก็ฝั่งนู้น
เอ้ยเราจะได้แบบไม่เราจะได้ไม่ตายกันไง มาได้กระทืบมันทันทีจะให้มันกระทืบเราได้ไง
โหดจังวะ
ไปดักไม่ต้องวางแล้ววาง reinforce เสร็จเดินหนีเลย
เอาอิมแพค
วางกล้องด้วยนะกล้วยกล้วยปลากล้วย
เอาด็อกเอาอิมแพคมา
ไม่ได้ ไม่มี
Secure the area.
ไปเบียร์โอเครู้เรื่อง
กล้วยกล้วยหาที่วางกล้องเลย มึงวางเกาะติดที่ยิงหัวแม่งไอ้สัตว์ มามา
โอ้เชีย
กูรีบเล่นจะไปรีบไปทำอย่างอื่น ไอ้หนู
Be advised, a bomb location has been compromised.
เล่นถึงตอนไหนเนี่ย
อันนี้น่าจะไม่รู้อะเรื่อย
อืม กูกับพ่อจะไล่เนาะ
เดี๋ยวตอน
ๆฮะไม่รู้ดิ
กูกับพ่อจะไล่
10 seconds left.
มันก็ไม่เลิกกันดีละ
Bomb location compromised.
แล้วเขาไม่ไล่อะเหรอ
Accordingly. 5 seconds and counting.
มีใครมีอะไร
มีใครจะเล่นห้องนี้ไหมเนี่ย เอออยู่ห้องนี้
เนี่ยเปิดตรงนี้เลยดิ เปิดได้เปิดหน่อย
เปิดตรงไหน
เปิดนั่นน่ะเห็นไหม
แอด ตรงนี้ฟอสดีกว่าวะถ้าอยากเล่นก็เปิด
เฮ้ยมันขึ้น เฮ้ยอีกตัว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  อีกตัวนะอีกตัวนะโยนขึ้นโยนโหนมาอยู่โหนมาอยู่ ระวังหน้าต่างระวังหน้าต่างกล้วยโหนมาโหนมา บนหลังคามีบนหลังคามีโอ้โหพ่อ
รู้ได้ไงวะโผล่วะนี่อ่ะ
อาจจะใช่
ไม่มียิงกล้องเลยเหรอวะฝั่งนู้น เอ้ย กล้วยแม่โทรมาเครียดละ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
ไม่ต้อง
เมียก็ไม่รับ
<laughs>
ผัวใหม่มันมาก็ไม่ต้องรับ
โอ้โห
ขอไปกระทืบอย่างเดียว อืม ไม่มีใครเลยวะ
On ping on ping ตรงนี้ on ping มี
มีอ่ะขอ ได้เป่า ตรงไหนอะ
ข้างหน้าตรงนี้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 
ไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
อืม อืม ไหวกล้วย
เนี่ยตรงเนี้ยที่ mark อยู่เนี่ย
โอ้อยากอยู่เฉยๆว่ะ
โอ้โหเขาลงทุนกระแทกเลยเหรอวะ
เอ้ยใครไม่เล่นซีโฟอ่ะ โอ้ มีแต่คนขวาง
เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้
เอ้ย
มีใครเอาเลือดไหมมีใครเอาเลือดไหม
มีนะมีนะมีนะ
ไม่มีนะ
มีขวาตัว
มีใครซิโปไหมอะ
เอ้ยตรงนี้ตัว
ไอตัวยิวอะ
เฮ้ย
โอ้แตกหิวจัดโทษทีเฮ้ยยิงเหลือน้อยยิงเหลือน้อย
อืม อืม
หญิงโลหญิงโล หญิงโลนะหญิงโลนะ
ไอ้ดีไปศึกษาตัวละครทุกตัวเลยปะเนี่ย ฮัลโหล
15 seconds.
โอ้โห
หญิงโลหญิงโลวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่ง
10 seconds left.
คิวคิว
One op 4
เออ
อ่ะ
remaining.
เคเคเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไหน
ย่ำ
Hostiles eliminated.
เอ้าเหลือตรงไอคิวตัวสุดท้ายเหรอวะเนี่ย ย่อไปเลย
กำลังดูโทรศัพท์เลย
เย็ดเคขนาดดูโทรศัพท์ยังเก็บได้
ไอ้เกมไอ้กล้วยรถไฟมันก็มันเหมือนกันไอ้เกมรถไฟ
คิเช่น ชั้นล่างเหรอเล่นชั้นล่างกันเหรอ
เล่นอะไรอะเล่นซับเวย์
เออ
ชั้นล่าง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 ทุกคนทุกคนตั้งใจเล่นทุกคนตั้งใจเล่น
เบสเมนต์นะ
ชั้นล่างก็พุ
โอเครู้
ทุกคนตั้งใจเล่น
ซซี่ไป
รู้แล้วรู้แล้วตัวอะไรอะ ให้จริงอะเอาดอกแมวเดี๋ยวเขาลอง เออ โชว์แบ็คไอซ์
อ้าวขัดตัวกล้องนี่หว่าใช่ไหม
ไม่จะเป็น
ไม่จะเป็นเลย
ไม่จะ ไม่จำเป็นไรถ้ามันบุกมาจากข้างบนเราจะรู้ไหม
เออ เอ้ยเราโหดอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะ
โหดแล้ว เออดูขยี้แน่กูว่า
Secure the area. Keep the bombs protected.
อืม
เดี๋ยวปิดแหด้านบนปิดแหด้านบน ไม่มีแหต่อ
นี่มีนี่นี่นี่
เดี๋ยวปิดฝั่งนี้เดี๋ยวปิดฝั่งนี้
Be advised, Op 4 has found a bomb.
กล้วยขอฟอนหน่อยสองอันหนึ่งสองอันเลยนะ
ไหน
มาร์กแล้ว เอเดบีสปอร์ต
ตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญ ออนปิงอะสำคัญออนปิงตรงเนี้ยสำคัญห้องเนี้ย เพราะว่าถ้ามันเปิดได้แล้วมันเชื่อมหมดเลย
ใช่
มาแล้วคิวมาแล้ว
10 seconds.
เมด
อ๋อ ออฟเงี้ย
โอเคก็มา
ครับ
ออฟใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
5 seconds and counting.
อัดคลิปอยู่นะอาวุธอัดคลิปอยู่นะอาวุธ
ออฟใช่ไหม
ช่วยเบาหน่อยครับ
เอ้า
Op 4 has located a bomb.
อ๋อ
ก็ไม่บอก
มีทวิตด้วยนะทีมเขาอะ
ไม่มีใครเล่นชั้นบนเลยวะ
เดี๋ยวไปเล่นให้เอาเปล่าเผาเลยด้วย
อยู่ tower เล็กนะตอนนี้ผมอยู่ tower เล็กทุกคน
เอาไว้เล็กอะ ไกลไปโลมา
มีของมีของ ไม่ผมมาดักรอผมตัดแบ็คเบียดได้ครับ
อีก รู้เรื่องรู้เรื่อง ตัดตัวโกงได้ด้วย
มีตัวนะมีตัวนะ โอ้โอ้โอ้โทษทีโทษทีได้ละตัดอย่างน้อยตัดได้
เดี๋ยว
ด็อกคีบีด็อกคีบีทุกคน
มันมาจากบนหรือล่างอ่ะ
เริ่มบุกจากบนครับ
อุ้ยเฮีย
ด็อกคีบีแฮกแล้ว ฮิบะอยู่ด้านบนเหมือนกัน
อีบันนะ เอ้ย
เฮ้ยฮิบะขึ้นไปชั้นสาม มึงขึ้นไปทำไม
เจออะไรเนี่ย เอ้ยเข้ามาแล้ววะ
เมื่อกี้ห้องมีตัวโลมอยู่
โอ้
เอ๊ะ
นอนก่อนได้ไหมเนี่ย
นะคนมีเนี่ย
มันจะจ่อดิอีบันนะ
เจาะแน่นอน
Op 4 located a bomb. Protect it.
ตอนนี้ไม่เหลือกล้องแล้วนะในอาคารเหลือแค่ไม่กี่ตัวดูได้แค่ตรงบันได กล้องเล่นไม่ได้แล้ว
มีป่ะ
ไม่มีไม่เจอ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ฮิมานะมันโทรให้สามรอบแล้ว
คิวคิวคิว
เอ้ยฮิมานะมันโทรให้สามรอบแล้ววะ ปกติมันโทรได้สองนี่ โอ้
ไม่รู้อันนี้ไม่ค่อยรู้เหมือนกันไม่ค่อยได้เล่นแล้วฮิบานะ ดูมันดีกันไป
15 seconds left.
เฮ้ยเล่นเพย์ไทม์เลยเพย์ไทม์เลยทุกคน
10 seconds left.
เล่นยากแล้วมาเล่นยากแล้ว เยเค
โอ้ยลาดว่ะ
เยเค
Last stop standing.
กล้วย
ฮะ
กล้วยเมื่อกี้คิวยิงกล้วยเปล่า
เอ้ยใช่ใช่ไม่มีอะไร
ใช่เหรอ <laughs>
มีคนลาดเฉยๆเลย
โอ้เกิน
คิวยิงกล้วยทำไม
อะไรเห็นก็แย่ โดนลาดนู
ร้านอะไรอะเห็นก่อนนะ
เอ้ยเฮ้ยใจเย็นทุกคน
เอสซิสองเลยบอกว่าตะเกีย ยิงโซเฟียไปนี่ เฮ้ย defense อีกรอบว่ะ
มันก็ต้องอีกรอบแล้วเปล่าวะเอ้ยเออวะทำไมวะ
ผมเล่นหมอลำซิ่ง
ก็อีกรอบมันก็ถูกแล้ว
ผมเล่นมอไซค์ก่อน
โมซินอะ
ทุกคน
ตอนคืนจะเล่นกันไหม
เล่นอยากเล่นก็เล่นอยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นเล่นปะล่ะฮัลโหล
ไม่ทันเล่น
เอาปะล่ะเล่นไหม
เออต้องเล่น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 
เล่นนะดูเรื่องดูเรื่อง
เออจะได้ดองกิบเบอร์เยอะๆเลย
สวย
ทุกคนชอบดอง
ดองอะไรไว้
พวกชอบดองไงพวกชอบดอง
เออคนชอบดองไง
ดองอะไรไว้อะ
ดองที่
เปล่า
Secure the bombs.
เอามาเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ได้ไงเก่งไม่ใช่เหรอ
เขาบอกให้บอกมา
แล้วผม ไปปิดแฮตด้านบนก่อนนะ
ดูเรื่อง เจอโลมีในแรงเลยสบายด้วยจริง
ฮะอะไรลงแบบรอเหรอ
ๆใช่ มีคนปิดข้างบนให้
ฮะ อ๋อ
ปกติเขาบอกแบบ speed หนึ่งเงี้ยต้องไปปิด speed สามก็ได้เฝ้าห้องไง
อ๋อ
Be advised, a bomb location has been compromised. Down to 10 seconds.
เออ speed 3เข้าห้องอะเข้าใจ
ใช่
5 seconds.
ใช่ เปลืองจริง
ใครอะไม่รู้เลย
Op 4 has located a bomb.
ๆใช่
เออ เมื่อกี้ยังบนอยู่เลยไม่ใช่เหรอตอนนี้ไปโรมิงแล้ว
อาแฮเลยก่อน
เนย ทำไปเล่นไปชายคนนี้
เอ๊ะ ตัดได้วะ
เฮ้ยทางนี้มีปะเนี่ย
Op 4 has located a bomb.
การที่จะหาเมียได้สักคนอ่ะต้องอาศัยซอยเปรียวและเรี่ยวแรง
เดี๋ยว
<laughs> ไอ้เล่นลุกมันเป็นห่าอะไรนั่งนิ่งอะบั๊กเหรอ เอ้ยระเบิดซีโฟเอ้า
เฮ้ยผมแต่ผมมีว่ะ
ได้โดนสักอันยังอะ
เอ้อไม่มีสักอันเอ้ยด้านบนโดนเจาะ
ยังเลยอะ
ด้านบนโดนเจาะนะ ไม่รู้ว่าขึ้นมาหรือยังอ่ะ
อ๋อผม
ใครมันเล่นโดนวะเนี่ย
มา
ทวิตมาข้างหน้าอยู่ ตรงลงรถอะ
เอ้ย ผ่านไปได้กี่ตัว
อู้อือหือ ขอบเสาฮิบานะฮิบานะต้องเราตายเลยด้านหน้า
ว่าไง
ข้างหน้าปะ
ใช่แล้ว
จะโดนเจาะข้างในดิ
ออนปิงอ่ะปิงเหลืองอ่ะใช่เลย เออโดน <laughs> ไม่แฮกได้ตอนกูตาย <laughs> อีเวน โอ้
ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบนไม่รู้ว่ามีไหมแต่ข้างล่างมีแน่นอน
เฮ้ย วิ่ง เกือบเมื่อกี้
ดูเดือดอยู่นะดูเดือดอยู่นะ
อ้าว33เหรอ ตักบันไดเดี๋ยวมันก็ลงมาไอ้ฟิวอะ
ชั้น3 RV เปล่า
ASK ตอบได้เอ้ยโดนเพื่อนเดียวกันเองยิงวะ
เลิกปั่นสักทีดิแม่งเอ้ย
ชอบแกล้งเพื่อนอ่ะ
ไรไม่เป็นไร
ชอบแกล้งเพื่อนอ่ะ
Operator standing.
มันเจาะแล้ววะ
คะแนนมึงลดเรื่อยๆ
ทีละห้าเองไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยตรงเพื่อนอ่ะที่มันอะไรเนี้ยเจอกันต่อหน้าเลยตรงเพื่อนเราที่ตายเมื่อกี้ ข้างหน้ากล้วยข้างหน้ากล้วยเฮ้ย
โอ้
โอ้
ข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าคิวข้างหน้ามี
Down to 15 seconds.
ตรงนั้นไม่มีตรงนั้นไม่มีข้างหน้าอีกอ่ะ
ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับ
Time expires in 10 seconds. 5 seconds to go. One friendly remaining.
มาแล้วมาแล้วกันไว้กันไว้เอ้ยชนะ
You're out of time.
คิวไม่ติดว่ามึงยิงเพื่อนอ่ะ <laughs> มึงได้ที่หนึ่งไปแล้ว
เอ้ยมันลดแค่ห้าเอง เออว่ะเอ๊ะนิดเดียว
<laughs> มึงยิงตั้งหลายรอบคิว
เอ้ยเอาหน้า
เมื่อกี้ที่ยิงมันไม่ใช่รอบแรกนะคิวกูเห็น
ไปเยนัดแรกใช่ไหม
เออไม่ใช่รอบแรกแน่นอนที่กูเห็น
อืมอืมอืม เอ้ย โอ้แอคแท็กแล้วว่ะก็ว่าทำไมไม่ให้เรื่อง อ๋อตายเลยอ๋อ
ไม่อะไรอย่างนั้นแหละไม่ได้โฟกัสเกม
เดี๋ยวโฟกัสให้แป๊บนึง
เล่นซอฟต์แวร์ไปด้วยเล่นนี้ไปด้วย
กิดล็อกเหรอ
เอาว่ะมี snipe ว่ะฝั่งเรา
Need to use your drone to locate a bomb.
ชนะแต่มั้งตาเนี้ย
ใช่อ่ะ
ชนะเถอะกูขอร้องกูไม่อยากเล่นนะ
สามศูนย์แล้วอ่ะ
ไม่อยากเล่นแบบนี้แล้ว
เฮ้ยแต่นี้มัน
โอ้โหด้านบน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 
Be advised your drone has located a bomb.
โอ้โห รองเท้านี่มันโดด
แล้วใครไป tower จะไป tower กับเรามา
Insertion in 10 seconds.
โลมอ่ะ
ไม่จะไปบุกอีกฝั่งหนึ่ง
5 seconds.
ไม่รู้มันเปิด tower มันเปิด tower
You found a bomb. Make your way to its location and
tower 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 on tower
เอามาแล้วเหรอ
โฟกัสเกมหน่อยดีแม่งเอ้ย
เอ้ยโอ้โหรายการลีเนี่ยนะโอ้โหชิ
ใช่กาลีเหรอ
ใช่
ออกสเปซขึ้นแล้ว
ไม่ใช่กาลี ทาวเวอร์
tower นะ tower นะ tower มีไอตัวล็อกอะ
เฮ้ย ใครยิงวะ อืม มีแคสได้ไงวะมันไม่มีใครแบนเหรอทีมเรา
ไม่มีไม่มี
โอ้โห ความไม่แย่ว่ะ
เดี๋ยวเราเข้าหลังเดี๋ยวเราเข้าหลังนะกันไว้ก่อนตอนเนี้ยอึดไว้ก่อนอึดไว้ก่อน
ยิงมารัวๆเลยวะ
อุ๊ไอ้เหี้ยเอ้ยด้านบนไม่ได้ดู
Down to one friendly.
เอ้าขึ้นมา
Op 4 eliminated all friendlies.
ไม่ใช่ ขึ้นโดด
เออ <laughs> เอาตัวล่าลมมา <laughs> ทุกคนเอาตัวเดี๋ยวผมเอาตัวล่าลมมา
ปิ้ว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  แบนแจ็คเกิลบอกว่าแจ็คเกิลโดนแบนบอกว่า
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเลยไหม
เดี๋ยวเอาไลออนมา
เฮ้ยปี
เขาเล่นบนนี้ไม่ได้หรอปะ
ไม่ได้ไม่ได้เล่นห้องเดิมไม่ได้ชนะเขาน่าจะเล่นข้างล่างแหละ ข้างล่างก็จะเอาพวกเธอไม้เทชชู
มาลีกไว้ ไม่แต่มาวลีกนี่เจาะน้อยมากหลังๆมา
เอ้ยไม่ได้แบนจริงเหรอวะ
ไม่ได้แบบ
อึ๊บอึ๊บ
เออตอนแรกผมบอกผมจะเอามาโอ้โหผมลืมโทษที
เฮ้ยได้กุญแจด้วยว่ะคืออะไรวะเนี่ย
Need to use your drone to locate a bomb.
กุญแจกล่องกระป๋องสเปรย์ชิต
นี่ใต้ดินปะคุณกล้วยลงไปดูด้วยกันปะ
ไปดิปะ
เพราะข้างในมันอันตราย
Be advised your drone has located a bomb.
ข้างหน้าใต้ดิน
ใต้ดินใต้ดิน ซ่อนกล้องซ่อนกล้องซ่อนกล้องทุกคนซ่อนกล้อง
โดน DR อะไรนะ ON ใช่ไหม
3RN
อืม โดนโดรนแน่
Insertion in 10 seconds.
ๆเออแล้วเขาไม่เอามา reinforce อะไม่
5 seconds to insertion.
reinforce ตรงด้านหน้าฝั่งทางด้านหน้า มันมีตรง นึงเขาไม่ได้ reinforce เลยไม่รู้ว่า
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ห้องอะไร ตรงห้องยาวอะ
เล่นกัน
ไม่มีล็อกข้างบน
ไปเล่นห้องนี้กันดีกว่าเล่นกับเธอไหมน่าเล่นเลย
ใช่สินายไปกับฝรั่ง
เอ้ยระวังระวัง แอร์แต่ระวัง
โอ้ว่าแล้วทำไมมันไม่เจาะมันเล่นมิล่านี่เองไอ้วี
โอ้กล้วยอะไรมีอันนั้นนี่ว่ะ ระวังเด้อ มีของดี แผ่นคาสเซิล
กล้วยกล้วยอย่าลงมาตรงนี้ตรงนี้มีมิล่า กล้วยกล้วยระเบิดตรงนี้ดิ
ได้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 
มีอีกมีอีกมีอีก เอาโดนเอาโดนนะ
แคสว่ะ
แคสเหรอไม่เป็นไร
กูรอเพื่อนไปนับเลย เอาเพื่อนไปกินแล้ว
อือหือ
ยิงแค่ได้หน่อยเลย ยิงแค่ได้หน่อยจ้า
ปั๊บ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  แค่อยู่ไหนแค่อยู่ไหน
อยู่กับผม ไปแล้วมั้งรู้สึกว่าจะไป
กล้วยรีปาแฟดเอ้ยทัมมิ่ง
ซ้ายขวา
<laughs> เปิดดูได้ไหมรอยเท้า สักหน่อยสักหน่อย
โอ้ยเชี่ยมาแล้วแย่
You have dropped the defuser.
เออ โลอยู่ด้วย
Friendly, last operator standing.
ไปเหลือห้า
แม่งไม่แบนแคสโอ้
เฮ้ยจะโชว์ช่ำวะ โชว์ช่ำไหมเนี่ยเล่นโดนปุ๊บวิ่งอย่างเงี้ย เฮ้ยมันโดน nerf จริงปะเนี่ย
โอ้โห
โดน nerf จริง
อะไรอ่ะ
อย่างโกงเลยอะ
ปะเนี่ยแต่ก่อน damage โดนสาม แต่ก่อน damage โดนแค่สาม
เฮ้ยเอา จะเอานอร์แมดมาให้เอานอร์แมดมาจัดการแคสให้
โนแมน โนแมน
นิ่งคาที่เลยอะ
นอร์แมด เฮ้ยเอานอร์แมดกับคาปิเต่ามาหน่อยดิใครมีนอร์แมดใครมีคาปิเต่ามาหน่อย
อืมไม่มีสักอย่าง
มีสองตัวจะให้เล่นตัวอะไร
เอาเล่นนอร์แมดไปเดี๋ยวผมเล่นคาปิเต่า
โอ้โห ได้เป็น AK เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ดิเออใช่ถูกละ ถูกละถูกละ
ได้จริงเอาตัวนี้ไปก็ได้นะโซเฟียได้ทุกสถานการณ์โกงนะ
โซเฟียก็ได้เอาไปก็ได้ ใช่ทุกคนมันน่าจะแบ่งคลาส เฮ้ยแทชเชอร์ดีกว่า แทชเชอร์ดีกว่าแทชเชอร์ดีกว่า <laughs> โอเคไหมโอเคไหม
น่าจะเล่นห้องกลาง
เดี๋ยว ผมปาระเบิดใส่แคสโอเคปะแล้วมันจะหยุดโอเคไหม
เรื่อง ได้
แล้วก็กระทืบมันโอเคไหม
Need to use your drone to locate a bomb.
คนโอเคนะกับแผนการนี้
รู้เรื่อง
Be advised your drone has located a bomb.
เอ้ยห้องเดิมเหรอ ห้องนี้เราเคยสู้ไปแล้วนี่
มีแคสปะ
Drone has located a bomb.
อือฮึ
อีกตัวหนึ่งแคสปะ
ใช่ใช่
เอ้ยแคท
แคทไง ไม่ รอดตัวนี้
Insertion in 10 seconds.
คราวนี้กูเอามาแล้วทัชเชอร์โดนกูแน่ ไอ้สัตว์
5 seconds to insertion.
มาโดนได้กี่วิทัชเชอร์ ของแคท อะ
You've located a bomb.
น่าจะห้าไ ม่รู้นะแต่
Make your way to its location and
โดนเอ็กโคโดนไป5 วิ โดนของเอ็กโค ไม่รู้จะเหมือนกันเปล่า น่าจะเหมือนนั่นแหละ
อ๋อแล้วผมมันลงเดียวๆเลยโต
โอ้ย
เฮ้ย
Must recover the defuser.
โอ้โหแล้วก็เอาสไปไปด้วยเอ้ยไม่ใช่สไปดิ
โดนตัดทีไปนะไปแล้วเล่นยากเลย
อู้
The defuser has been recovered.
นี่เด้อแคทนี่เด้อ
เอาวิ่งเอา
โอ้ โดนตัดอีกแล้ว ทุกคนไหวครับ
ยิงเก็บสามเลยวะ
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
เอ้ย
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
เห็นนะทุกคน รีโหลดแป๊บ
Op 4 neutralized.
เก็บสี่เลยอ่ะ
Successful.
นอกจากเล่นโวเล่นอะไรกันอีกเนี่ย
เออ EDAB อะไรวะซีออฟตีฟ
เชียร์ตีฟ
อะไรวะ
ไม่ได้ซื้อไว้
ดีซีส ดีซีสแล้วก็ฟาคาย จบไปแล้ว
ดีซี ราคาเท่าไหร่
ฟาคาย3